สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะ กับช่วงบ่ายๆค่ะ ของวันพุธนะคะ วันนี้ค่ะ มากับอากาศร้อนเปรี้ยงเลยนะคะ วันนี้ แม่ค้านะคะ วันนี้มี ตะไบดาบศอกค่ะ มาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด 12 เล่มนะคะ เป็นชุดตะไบดาบศอกนะคะ มีชุดเดียวนะคะ ชุดนี้เป็นเล่มที่ไม่ยาวมากค่ะ 14 ถึง 15 นิ้วเนาะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกกันนะคะ ว่าสเปคยังไงนะคะแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดแล้วกันค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่1ค่ะ กว้าง 1.4 ค่ะ ยาว 14.5 สัน 4 มิลนะคะ สัน 4 มิลไล่ปลายบางค่ะ เป็นตะไบนะคะ แล้วก็ด้ามจับไม้ประดู่ค่ะ 9 นิ้วนะคะ เป็นด้าม 9 นิ้วเนาะคอเหล็กค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่1นะคะ มาดูความคมค่ะ สวยมากเลยค่ะตะไบชุดนี้นะคะ เป็นตะไบชุดตะไบดาบศอกค่ะ ต่อไปเล่มที่2ค่ะ เล่มที่2เนาะเล่มนี้กว้างนะคะ2ใบกว้างค่ะ 1.5 ใบยาว 14.7 สัน 5 มิลค่ะ สัน 5 มิลนะคะ เล่มนี้เล่มที่2ค่ะ ด้ามจับของเขาจะเท่ากันหมดนะคะ อยู่ที่9 นิ้วนะคะ คอเหล็กค่ะ คมกริบทุกเล่มนะคะ มากับแดดอันร้อนแรงมากวันนี้ ต่อไปเล่ม3ค่ะ เล่มนี้ กว้าง 1.5 ค่ะ ยาว 15 นิ้ว สัน 4 มิลนะคะ ถ้าอยากเห็นรูปชัดๆอีกทีก็แอดไลน์นะคะ ที่เบอร์ 062-950-7582 ค่ะ เบอร์นี้แอดไลน์นะคะ ขอดูรูปชัดๆในไลน์อีกทีได้นะคะ ทุกเล่มมีฝัก PVC ให้ค่ะ แล้วก็จะส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับร้านแม่ค้านะคะ เล่มที่3ค่ะแม่ค้าจะพูดเร็วนิดนึงนะ เพราะว่ามี 15 เล่มเนาะ ต่อไปเล่มที่4ค่ะ เล่มที่4นะคะ กว้าง 1.4 ยาว 15.2 สัน 4 มิลค่ะ เป็นชุดตะไบนะคะ เป็นเหล็กตะไบเนาะวันก่อนแม่ค้าก็ลงเป็นชุดตลับลูกปืนนะคะ ชุดตลับลูกปืน ดาบตลับลูกปืนยังเหลืออยู่ประมาณ 3-4 เล่มนะคะ ที่ลงไปนะคะ ลงไป2ชุดเนาะ ชุดนี้เป็นตะไบบ้างนะคะ วันนี้แม่ค้าให้ราคาเท่ากันหมดนะคะ950 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมฝัก PVC จัดส่งฟรีทั่วไทยแล้วนะคะ เล่มที่5ค่ะ เล่มนี้ใบกว้าง 1.5 ใบยาว 15.4 สัน 4 มิลค่ะ วันนี้อากาศแรงมาก แดดแบบสุดยอดความแดด แดดแบบไม่ปราณีใครเลยนะคะ วันนี้แดดเปรี้ยงเลย พูดไปก็เหงื่อตกไปนะคะ เหงื่อไหลไฟย้อย เล่มเท่าไหร่ละ เล่มที่5ต่อไปเล่มที่6นะคะ เล่มที่6เล่มนี้ค่ะ 1.4 นะคะ ยาว 15.2 ค่ะ สัน 5 มิลนะคะ เห็นภาพชัดหรือเปล่าเพราะว่าแสงมันก็จะสะท้อนนิดนึงนะเพราะว่าแดดมุมไหนก็แดดจ้าทั้งนั้นนะคะ นั่งมุมไหนก็แดดส่องหน้าไหมคะ แดดเปรี้ยงเลย นั่นมืดอีกละ ไปเล่มที่7นะคะ เล่มที่7ค่ะเล่มนี้ กว้าง 1.4 ยาว 15.2 ค่ะ สัน 5 มิลนะคะ สัน 5 มิลค่ะ ทุกเล่มนะคะ ราคา 950 บาทนะคะ แล้วก็แต่ละเล่มเนี่ยน้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณ 450 ถึง 500 กรัมนะคะ ไม่เกินค่ะ ไม่เกิน 500 กรัมเนาะ ส่วนมากจะ 450 กรัมนะคะสำหรับตะไบนะคะ แต่ก็เป็นบางเล่มนะคะ ที่น้ำหนักอาจจะถึง 500 กรัมเนาะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่7นะคะ ต่อไปเล่มที่8เล่มที่8กว้าง 1.5 ยาว 15.2 สัน 5 มิลค่ะ ตะไบดาบศอกชุดนี้นะคะ มีทั้งหมด 12 เล่มนะคะ เล่มละ 950 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ตะไบก็จะเหมาะกับการ ฟันไม้นะคะฟันไม้ได้ค่ะถางหญ้าฟันไม้ได้เนาะสำหรับเข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่นะคะ บางท่านก็ชอบมากสำหรับเหล็กตะไบนะคะ เพราะว่าตะไบเขามีความแข็งค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่9ค่ะ กว้าง 1.4 ยาว 15.6 สัน 6 มิลนะคะ เล่มนี้สัน 6 มิลค่ะ 6 มิลไล่ปลายบางเนาะมันเป็นบางเล่มนะคะ ก็จะมีสันตั้งแต่ 4 มิล 5 มิลถึง 6 มิลนะคะ แต่ละเล่มก็ไม่เท่ากันเนาะ เล่มนี้ค่ะ สวยมากเล่มที่9ค่ะ ต่อไปเล่มที่10เล่มที่10เล่มนี้กว้าง 1.5 ยาว 15.6 ค่ะ สัน 5 มิลนะคะ เล่มนี้ ด้ามจับ 9 นิ้วคอเหล็กทุกเล่มนะคะ แดดมันร้อนมากมายเหลือเกิน คมกริบทุกเล่มค่ะตะไบดาบศอกวันนี้นะคะ12เล่ม ต่อไปเล่มเท่าไหร่ละ11เล่มที่11ค่ะเล่มนี้ค่ะ กว้าง 1.5 ยาว 15.4 ค่ะ สัน 6 มิลนะคะ ก็ถ้าอยากเห็นภาพชัดๆอีกทีก็ทักไลน์นะคะ ทักเข้ามาในไลน์เนาะเดี๋ยวแม่ค้า ส่งรูปเข้าไปในไลน์ให้ดูชัดๆอีกทีนะคะ บางท่านก็ดูไม่ชัดนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบ อยากดูภาพชัดๆนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่11ต่อไปเล่มที่12เล่มสุดท้ายเล่มที่12 12ค่ะ กว้าง 1.5 ยาว 16 นิ้วค่ะ สัน 5 มิล เล่มนี้จะยาวสุดเนาะ16 นิ้วนะคะ เป็นเล่มที่ 12คมกริบทุกเล่มค่ะ ร้านแม่ค้านะคะ มีฝัก PVC แถมให้ทุกเล่มนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ก็ทักมาที่ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062-950-7582 ค่ะ เบอร์นี้นะคะ แอดไลน์ได้เพิ่มเพื่อนได้ ขอดูรูปชัดอีกทีในไลน์นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ